สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับล่าสุดนะครับสายรายงานมาแล้วนะครับ FC ครับ สายรายงานมาแล้วนะครับว่าวันนี้ทุกท่านครับโอ้โหพี่น้องบางปะโอนครับ ดำแจ๊ะจะโกอินเตอร์ครับ ตัดปัญหาทุกอย่าง เมื่อจบคดีตุ๊กตา จะไปอยู่ต่างประเทศครับ ย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่อัจฉริยายตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง มีเสียงล่ำลือกันนะครับกระชอนนะครับคลื่นใต้น้ำมีการพูดคุยกันกระซุบกระซิบกัน และมีสายข่าวที่น่าเชื่อถือได้รายงานมาครับรายงานข่าวมาว่า จบคดีลูกตัวเอง จะโกอินเตอร์ไปอยู่ต่างประเทศ เบื่อหาสามีใหม่ นะครับส่วนลูกสาวนะครับก็ต้อง รอให้ มีครอบครัวเป็นหลักเป็นแหล่ง นะครับแม่ก็จะต้องเดินทางไปโกอินเตอร์ก่อนไปดูพื้นรากฐาน ไว้ก่อน นะครับหลังจากนั้นก็คงจะเอาลูกไปด้วยนะครับ FC ครับเกิดอะไรขึ้นครับ ดำแจ๊คงคิดว่าเรื่องทุกอย่างมันวุ่นวาย ตัดปัญหาด้วยการทิ้งปัญหาทุกอย่างโกอินเตอร์ไปอยู่ต่างประเทศ แต่ก่อนจะไปต่างประเทศต้องเคลียร์ปัญหาคดีฟาร์มให้เรียบร้อยก่อน อยากได้ผัวฝรั่งแล้วครับเบื่อไก่ตาฟางแล้วปัญหาวุ่นวายมากเลย นะครับ ปัญหาวุ่นวายมาก อันนี้แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับได้ส่งข่าวมาว่า ผู้หญิงคนนี้นะครับนะมีความคิดต้องนานแล้วที่อยากจะไปอยู่ต่างประเทศ อยากได้เงินก้อนหนึ่ง จากการตุยของลูกตัวเองค่าสินไหม10 ล้านนี่คือนางเคยลั่นเอาไว้ นางหวังว่านางจะได้เงินก้อนนี้และนางจะไปสร้างรากปักฐานอยู่ที่ต่างประเทศอยากได้ผัวฝรั่งอยากได้ผัวใหญ่ยาวคนเยอะ FC ครับผู้หญิงคนนี้ครับนะมีความคิดแบบนี้นะครับแต่ถ้ามึงจะไปมึงก็ต้องเคลียร์ปัญหาให้จบก่อน นะครับจะได้ไปหรือเปล่า อาจจะติดคุกก่อน คงจะไม่ได้ไป นะครับ เพราะปัญหามันรุมเร้าเข้ามาในชีวิต จะทิ้งปัญหาได้ยังไงอะคดีฟาร์มก็เยอะอะไรก็เยอะ มันไม่สามารถที่จะ ทิ้งปัญหาเหล่านี้ได้ แต่นางมีความคิดครับ นะครับ นางมีความคิด นะครับนางมีความคิดว่า นางมีความคิดนะครับ ว่า นางอยากจะ ไปโกอินเตอร์ ไม่อยู่แล้วครับถ่ายวุ่นวาย นะครับได้มีการคุยกับผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้สามีต่างประเทศ ไม่รู้ว่าคุยกับพี่นอของหนูหรือเปล่าหรือคุยกับใคร มีความคิดที่อยากจะได้ผัวฝรั่งบ้างหรือผัวต่างประเทศบ้างรู้สึกว่า จะเบื่อคนไทยอยากได้สามีต่างประเทศและอยากจะไปอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้นะครับเรื่องราว วุ่นวายเข้ามามากมายนะครับ เข้ามาในชีวิตนะครับของ ดำแจ๊ะ นะครับ ที่เข้ามาชีวิตมากมายของดำแจ๊ะ จะโกอินเตอร์เหรอ ฮะจะโกอินเตอร์เหรอ หรือว่าไง ฮะ จะโกอินเตอร์จะเอาผัวฝรั่งแล้ว เบื่อคนไทยแล้ว มึงจะหนีเรื่องราวไปได้ไงคดีฟาร์มยังมีอยู่มึงจะหนีไปไหน ผมถาม FC ว่ามึงมีคดีฟาร์มอยู่มึงจะ คือนางวางแผนไปแล้วตอนนี้ผมเชื่อว่านางวางแผนว่า นางวางแผนไว้ว่าตอนนี้ก็คือ นางกะว่าจะโกอินเตอร์ ใช่ปะ นางกะว่านางจะโกอินเตอร์แล้วก็ จบคดีตุ๊กตานางคิดวางแผนตอนนี้อันนี้ผมได้ข่าวมานะ อันนี้ผมได้ข่าวมาว่านางจะโกอินเตอร์นางเบื่อ ปัญหาตอนนี้ที่นางเงียบไปนางคิดวางแผน นะครับรอให้ลูกเรียนจบมา ม.6 แล้วก็ ส่วนลูกเรียนมหาลัยเนี่ยก็คงจะให้ลูกอยู่บ้านได้ นะก็คงจะตัวเองส่วนตัวเองก็จะไป หาสามี นะครับ ที่ ต่างประเทศ นะครับที่ต่างประเทศ นะครับที่ต่างประเทศนะเองก็คิดเขาคิดว่า เขาจะอยู่ต่างประเทศตัดปัญหาคือตัดปัญหาเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคือตอนนี้นางคิดนางจะโกอินเตอร์ผมก็ได้ข่าวมาอย่างนี้นะผมก็มาอัปเดตให้กับแม่ๆทุกคนได้ฟังกัน ให้แม่ๆทุกคนขำหัวเราะกันว่า <laughs> คนอย่างมึง เพราะว่า แต่ก็อย่างว่าแหละ <coughs> สเปคอย่างมันฝรั่งชอบดำๆ <laughs> ก็แต่ว่า แต่คนไทยไม่ชอบสเปคแบบนี้คือฝรั่งชอบสเปคเนี้ยคือฝรั่งเขาชอบสเปคดำๆ อะไรเงี้ยฝรั่งเขาชอบเขาไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย ไม่ชอบขาวๆนะสเปคนางอะฝรั่งชอบแต่ก็ เหมือนจะมีการประสานงานติดต่อ ผู้ชายฝรั่งให้จากผู้ใหญ่ใจดีแล้ว เนี่ยเอาคนนี้ไหมคนนี้ดังนะ เป็นแม่ตุ๊กตาเขาโสดนะเขาเลิกกับสามีแล้วจำได้ไหมที่เป็นข่าวโด่งดังในปี63ที่ประเทศไทยอ่ะเธอชอบไหมเนี่ย เขาโสดนะ ลูกตุยนะผัวทิ้งโปรไฟล์ดีนะโปรไฟล์ชอบโกง FC โปรไฟล์ชอบหลอกลวง FC โปรไฟล์ชอบหลอกลวงแม่แม่แล้วก็โปรไฟล์ชอบใส่ร้ายครอบครัว ใส่ร้ายพี่เขยพี่สาวโปรไฟล์ดี เธอจะเอาไหม ฮะบอสจะเอาไหมบอส นะโปรไฟล์เขาดีนะ โปรไฟล์เขาดีนะ ผมได้ข่าวว่าจะโกอินเตอร์แล้ว ผมพูดแล้ว ผมฮามากเลยนะ FC ครับเดี๋ยววันนี้ผมไปแข่งรถนะครับวันนี้ผมจะไปแข่งรถ นะครับตอนเย็นนะครับที่เมืองกาญนะครับ FC นะวันนี้เจอกันที่เมืองกาญครับวันนี้ผมจะไปเดินทางไป สนามแข่งรถนะ FC ครับนะ ก็เป็นกำลังใจผมด้วยครับนะนานก็จะไป ออกสู่สังเวียนอีกครั้งหนึ่ง นะครับนานๆไปทีหนึ่งก็ฝากแม่ทุกคนนะครับนะ ฝากแม่ทุกคนเป็นกำลังใจ ให้กัน นะครับวันนี้ก็จะเดินทางไปที่สนามแข่งรถ นะครับนะส่วนอีดำแจ๊ะนะครับจะโกอินเตอร์นั้นก็คงจะดูแล้ว <coughs> โปรไฟล์ดีครับ แม่เลี้ยงเดี่ยวโปรไฟล์ดี โปรไฟล์ดีแล้วก็ ทุกอย่างดี นะโปรไฟล์ทุกอย่างดีหมดก็ ท่านใดอยากจะ สโลมาจงสโลมาแจ๊ะก็ได้ <laughs> ฝรั่งคนไหน สนใจก็เอาก็ว่าไปครับโปรไฟล์ดีครับโปรไฟล์ชอบโกง โปรไฟล์ชอบโกงแล้วก็โปรไฟล์ชอบซื้อป่าสงวนโปรไฟล์ชอบด่าพ่อด่าแม่โปรไฟล์ทำกับข้าวไม่เป็น นะซักผ้าไม่เป็นนะฝรั่งคนไหนไปก็ทำใจหน่อยนะ นะเบื่ออ้าวแล้วไก่ตาฟางเหรอวะเอ้ยมึงทิ้งไก่ตาฟางได้ไงอะ ไก่ตาฟางอกหักอีกแล้วทีนี้ เหนื่อยใจครับโอเคนะ FC ครับคลิปนี้คงจะ ประมาณนี้ครับท่านนะ